สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมจะพามาทัวร์ทุเรียนแปลงใหญ่ของผมนะครับ แปลงนี้อายุพฤษภานี้เต็ม 5 ปีนะครับ พฤษภานี้เต็ม 5 ปี เดี๋ยวจะพามาดู ต้นที่เขาออกดอกนะครับ ก็คือเป็น ทุเรียนธรรมชาตินะครับ แปลงนี้ ไม่ได้ โฉบสารนะครับ ก็คือดอกที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นดอกที่เขาออกตามความสมบูรณ์ของเขานะครับ ก็มีบ้างไม่กี่ต้นนะครับ ในแปลงนี้มีทั้งหมดอยู่ 120 กว่าต้นนะครับ ก็จะออกดอกประมาณนี้อยู่ ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ที่ได้เยอะๆ ส่วนอื่นๆก็มีบ้างนะครับ มาเป็นเล็กๆน้อยๆ พอให้เราได้เห็นนะครับ ดอกแมลงเริ่มตอมแล้วนะครับ เริ่มบานแล้ว เป็นหางแย้ก็มีนะครับ มีหลายรุ่นมาก เพราะว่ามันเป็นทุเรียนธรรมชาติไม่ได้แต่งดอกนะ ตัวนี้ผมปล่อยเลย นะครับ คือผมต้องการจะศึกษาว่ามันเป็นดอกช่วงนี้ แล้วมันจะอะไรยังไงต่อนะครับ จนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย ผมจะเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ว่าทุเรียนในอีสานนะครับ เวลาเรามาทำจริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนภูมิภาคอื่นไหม เพราะว่าข้อมูลในการทำทุเรียนที่อีสานเนี่ยน้อยมากนะครับ ผมหาแทบจะไม่เจอเลย บางท่านก็ไปดูแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ ซึ่งมันก็อีกหลายปีอะถึงจะได้ข้อสรุปเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องที่ใหม่อยู่ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเนี้ยมีการแต่งกิ่งออกด้วยนะครับ แต่งกิ่งออก มันก็เลย ผมว่าการแต่งกิ่งเนี่ยส่งผลต่อการออกดอกแน่นอนนะครับ มีกิ่งเยอะออกดอกยากมาก เดี๋ยวพาไปดูต้นหนึ่งผมทดลองไว้ไม่แต่งกิ่งนะครับ ไม่แต่งกิ่ง ตั้งแต่เล็กเลย ถามว่าอัตราในการโตของเขา ความสูงอะได้ ความสูงเท่ากันนะครับ ความสูงเนี่ยเกือบเกือบเท่ากัน แต่เรื่องของกิ่งขนาดกิ่งเนี่ย ต้นเนี่ยกิ่งเล็กมากนะครับ เพราะว่าไว้กิ่งเยอะเนาะ อาหารมันแชร์กัน มีกิ่งเยอะ ดอกไม่ค่อยจะมานะครับ ก็มาบ้างเล็กน้อย แต่จะมาไม่เยอะเหมือนต้นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินทัวร์เรื่อยๆเลย เดี๋ยวพามาดูความเสียหายที่เกิดจาก แดดเผาแล้วก็ราน้ำค้างด้วยนะครับ นี่เป็นต้นสุดท้ายนะครับของแถวเลย หนักเลยนะครับ ใครทำทุเรียนอยู่อีสานเนี่ย น่าจะเจอกันทุกสวน นะครับ เห็นไหมใบฝั่งเนี่ย เสียหายนะครับ เพราะว่ามันโดนแดดจัดเลย ไม่มีอะไรครับ โล่งเลยฝั่งเนี้ย โดนแดดทั้งวันเลยนะครับ 12 ชั่วโมงแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนด้านในที่เขาไม่โดนแดดกัน สภาพเขาจะเป็นยังไง สวนผมนี้เป็นสวนผสมผสานนะครับ ค่อนข้างที่จะรกหน่อย มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ นี่จะได้มาไล่แต่งกิ่งออกให้หมดเลยนะครับ กิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ แต่งออกให้หมดเลย เพราะว่ากิ่งมันเยอะไปนะครับ กิ่งมันเยอะไปแล้วเวลาเราสะสมอาหารใต้ท้องกิ่งเนี่ย มันมีหลายกิ่ง มันแชร์อาหารกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกิ่งใหญ่ๆ กิ่งน้อยๆเนี่ย สารอาหารมันจะสะสมได้ดีกว่านะครับ คือเขาอยากออกดอกแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่กักน้ำเอา เห็นไหมดอกเขามานะครับ แต่ผมไม่หยุดน้ำเอาเลย คือผมดันน้ำอย่างเดียวไม่ให้เขาออกดอกนะครับ อัดน้ำอัดน้ำอัดน้ำอย่างเดียว กลัวดอกออก เพราะว่าปีนี้ ตั้งใจว่าจะไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เอาเฉพาะต้นที่มันสมบูรณ์จริงๆไม่กี่ต้นนะครับ อยากเอาไว้ชิมไว้ศึกษาเฉยๆ แต่ถ้าเกิดจะเอาเพื่อขายเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยยังนะครับ ปีนี้ยัง นี่คือใบที่โดนแดดเนาะแล้วก็ น้ำค้างนะครับ เวลาน้ำค้างเกาะที่ใบแล้วโดนแดดเผานะครับ เป็นแบบนี้แหละราน้ำค้างนะครับ ก็ฉีดยา ควบคุมการระบาดหรือว่าควบคุมการลุกลามเนี่ยผมใช้ เมนโคเซปนะครับ แล้วก็ไซมอกซานินเนาะ2ตัวรวมกันในถังเดียวแล้วก็ฉีดเลย ถามว่ามันคุมได้ดีไหมก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะหยุดลุกลาม ใบไหนที่เสียหายก็จะร่วงลงมา ส่วนใบอื่นก็จะทรงตัวนะครับ เดี๋ยวติดตามไว้นะครับ แปลงนี้ผมจะไล่แต่งกิ่งออกให้โล่งนะครับ แต่งกิ่งออกให้โล่ง แล้วก็อาจจะมีการคลิปยอดนิดหน่อยนะครับ เพื่อเร่งกิ่งโตเนาะ คลิปยอดออกนิดหน่อย อาจจะตัดยอดนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้คุมความสูงนะครับ ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์ไหมนะครับ ก็เป็นการทดลองเหมือนกัน ใบพวกนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ไล่ กิ่งพวกนี้ออกนะครับ ไล่ออกให้เขาได้แตกยอดใหม่นะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอด กระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่ เดี๋ยวจะเริ่มทำชุดใบพร้อมกันนะครับ เริ่ม ดึงใบพร้อมกัน เดี๋ยวจะอัปเดตในวิดีโอนี้นะครับ หรือใครที่อยากดูก่อน ปีก่อนผมเคยอัพวิดีโอไว้อยู่นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้ โซนด้านในเนี่ยใบสวยเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันไม่โดนแดด นะครับมันไม่โดนแดดเผาจัดๆนะครับมันมีพืชพี่เลี้ยงหลายอย่างมีทั้งกล้วยนะครับมีอะไรต่อมีอะไร เป็นส่วนผสมนะครับไอ้ส่วนด้านในนี้ส่วนโซนด้านนอกนั่นคือปลูกแบบโล่งๆนะปลูกแบบโล่งๆนี่ ใบ เสียหายไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะเอาเรื่องของการให้น้ำแปลงนี้ผมก็ให้น้ำอยู่ วันเว้นวันนะครับดินเนี่ย ไม่แห้งนะครับดินไม่แห้งจะชุ่มอยู่ตลอดแต่ไม่แฉะนะครับ ต้องดันน้ำนะครับไม่งั้นดอกเขาจะออกดอกออกมันก็เปลืองพลังงานไปอีกเนาะ กินพลังงานไปอีกผมไม่ต้องการดอกเนี่ย แต่เขายังมา ก็เป็นดอกติดมากับใบเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวก็ได้ไล่แต่งออกอยู่ดี แต่ผมก็เหลือไว้อยู่นะครับเหลือไว้อยู่ไม่กี่ต้นประมาณ10ต้น20ต้นนะครับลองศึกษาไว้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูต้นหนึ่งไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับมันติดมา กับต้นพันธุ์นะครับ มันสภาพเนี้ยใบก็เป็นเหมือน ไม่เหมือนใบทุเรียนนะครับเหมือนใบอะไรก็ไม่รู้ นะครับแบบเนี้ยเล็กๆ สภาพนี้ทุกปีนะครับสภาพนี้ทุกปี สวยอยู่ในหน้าฝนส่วน หน้าแล้งหน้าหนาวนะครับเป็นแบบนี้ อ๋อแล้วก็หญ้าข้างล่างเนี่ยก็คือ ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับไม่เกี่ยวนะครับที่สภาพต้นแบบนี้ไม่เกี่ยวกับยาฆ่าหญ้านะเผื่อจะมีดราม่ากันนะครับไม่เกี่ยวนะครับเขาเป็นอย่างนี้ อยู่แล้วนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ผมปลูกเสริมเนาะ ต้นเล็กๆนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีสาระอะไรสำคัญนะครับพามาอัปเดตสวนเฉยๆนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยรอติดตามไว้เพราะว่าผมจะเริ่มแต่งกิ่งแล้วก็ทำใบเนาะแต่งกิ่งแล้วก็ทำใบ หลายท่านเห็นบอกว่า ตอนเริ่มทำใบช่วยอัพคลิปให้หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะทำตามไปพร้อมกันได้ครับสิ่งที่ท่านต้องเตรียมเนาะ หนึ่งเลยคือปุ๋ยคอกนะครับเป็นขี้ไก่ขี้วัวก็ได้ นะครับเตรียมไว้แค่นั้นแหละหมักไว้เลยนะครับตากแดดไว้ก็ได้ นะครับหรือเทกองๆแล้วก็ใช้ EM ลาดแล้วก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ คลุมไว้รอเลยเดี๋ยวถึงฤดูการใส่เมื่อไหร่ผมจะอัปเดตวิดีโอลงไปนะครับ จะพาใส่ไปพร้อมกันเลยเรื่องการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ต้นนี้น่าจะได้ประมาณ โอ้น่าจะเกือบปีแล้วมั้งครับต้นเนี้ยปลูกเสริม พฤษภาก็เต็มปีนะครับพฤษภาเต็มปีพอดี ต้นนี้ปลูกเสริม กำลังฟื้นนะครับเมื่อก่อนนี่ละหองละแหงเหมือนจะไม่รอดนะครับ ต้นเล็กๆพวกนี้ผมทำเป็นอาจารย์ไว้นะครับ3ต้นเนี่ย1 2 3นะครับก็คือ ต้นหนึ่งดูแลแบบ ดีมากเลยนะครับดีมากเลยมีสแลมมุงมีอะไรมุงอีกต้นหนึ่งดูแลแบบ ปุ๋ยไม่ใส่ นะครับมีสแลมมุง อีกต้นหนึ่งดูแลแบบ ปุ๋ยไม่ใส่สแลมไม่มุง นะครับสภาพถามว่าแตกต่างกันไหมก็ แตกต่างกันเยอะอยู่นะครับต้นนี้มีสแลมมุงนะครับดูแลอย่างดีมีปุ๋ยใส่นะครับ นี่ เดี๋ยวเดินดู โซนที่ผม ไว้ดอกกันนะครับ ไว้ก็ไว้ไม่เยอะนะแต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกให้เขาไหมก็จะดอกประมาณนี้นะครับ ดอกประมาณนี้มีหลายต้นอยู่เนี่ยเป็นพวงเล็กๆแบบนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องของการดูแลทุเรียนเล็กลงไปให้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ